It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying.
น้องเลคืออาบน้ำทุกวันนะคะ พอเขานอนบนเตียงด้วยเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีขนเท่าไหร่ขนไม่ร่วงเพราะว่าเราอาบน้ำบ่อย จริงๆเนี่ยอยากอาบให้ไลล่าด้วยแต่ไลล่าไม่ค่อยชอบอาบน้ำอ่ะ ลิลี่ก็ชอบอาบนะ ไลล่าเขาชอบหนีน้ำก็เลยต้องมีตัวช่วยอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำให้ก่อนขนจะได้หลุดหลุดอะไรลูกหืม มัมม่าจะเจ็บแขนนะ หนูตัดเล็บยังยังไม่ตัด <laughs> โอ้ อืม วันนี้คือโอ้โหร้อนมากอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนน่ะมีฝนตกมาตอนเช้าก็เย็นนิดนึง ก็อุตส่าห์ดีใจแต่ไม่ค่ะ ร้อนอีกแล้ว พอดี เห็นบ้านหลังนึงน่าสนใจนะคะเพิ่งลงขายวันนี้ล่ะ ก็เลยไปดูเลยแล้วกัน
No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees.
บ้านหลังนี้คืออยู่ใกล้ๆบ้านสวนนะคะเนี่ย อีกสองกิโลถึง แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบแถวบ้านสวนของเราเลยอะค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวขวาไปตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านสวนนะคะ ซึ่งอีกห้าร้อยเมตรถึงบ้านหลังนี้คืออยู่ตรงไหนเนี่ย เอา เริ่มงงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มาจอดรถตรงร้านขายยานะคะ แล้วเดี๋ยวเดินไปเขาบอกว่าห่างจากตรงนี้ประมาณร้อยเมตร คือทำเลผ่านค่ะ ทำเลผ่านเลย เพราะว่าเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพวกอพาร์ตเมนต์เยอะ ทำเลดีมาก แต่บ้านอยู่ไหน เขาบอกอยู่ข้างหลังของร้านขายยาเนี่ย แล้วตรงนี้คือถนนใหญ่นะ แล้วเนี่ยมีบ้านใหม่สร้างอยู่ด้วย ทำเลดีมาก แล้วทำไมขายราคาถูก เราต้องไปดูเหตุผลที่เขาขายแค่ล้านเยน มันต้องมีสาเหตุ บ้านแถวนี้คือสวยๆ ใหม่ๆ หมดเลยนะคะ อืม มันจะเป็นแบบไม่ใช่บ้านไม้ เป็นบ้านตึก แล้วก็ข้างในมีความรั่วเยอะ น่าจะเพดานรั่วเยอะค่ะ โอ๊ย หาไม่เจอ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ น่าจะหลงแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ หาจุดเริ่มต้นใหม่ก่อน โอ้ย แต่ทำเลดีจริง ตรงนี้ก็อพาร์ตเมนต์ค่ะ ตรงนี้เป็นร้านขายยา เลี้ยวมาฝั่งนี้ ดูนะคะ ดูจาก Google Map มา เลี้ยวข้างหน้า ทางขวาเนี่ยค่ะ ไอ้ทางซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึงเลย เอ้ย ที่ดีจริง แต่จอดรถยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูซิ เนี่ย หลังที่อยู่ หลังเป็น เขาเรียกว่าเป็น ไม่ใช่ไม้อ่ะ เนี่ย หลังนี้เลย จอดรถยากปะเนี่ย ยากอยู่นะ เอ๊ะ เออ ก็พอได้นะ จอดรถตรงนี้ได้อยู่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ได้นะเนี่ย อืม จอดรถอาจจะได้สองคันเล็ก เนี่ย แล้วก็เปิดประตู โอ้โห เขาบอกประตูอยู่ไหนนะกุญแจ <laughs> กุญแจอยู่ไหนอะ อืม สภาพภายนอกไม่แย่นะ ดูดีเลย อายุสามสิบปีเองด้วยอะ บ้านอายุน้อยนะ แค่เอาพวกต้นไม้อะไรออกไปให้หมดก็คือจบอะ ไม่ยากเท่าไหร่ ไปเปิดบ้านก่อน โอ้ย โอ้ย เปิดได้แล้วค่ะ โอ้โห เอ้ย ได้นะ อืม ไหนดูซิ มีอะไรต้องแก้บ้าง เพดานตรงนั้นเหมือนมีน้ำรั่วซึมหนึ่ง อืม อันนี้คือรอยอะไร อ๋อ ก็คือน้ำน่าจะรั่วทั่วตรงนี้เลยค่ะเนี่ย ซึ่งข้างบนมันเป็นเบรันดา เบรันดาคือระเบียง แปลว่ารั่วลงมาจากทางระเบียง แล้วก็ลงมาถึงข้างล่างตรงนี้ พูดง่ายๆคือทั้งชั้นตรงนี้เลย นี่ ที่รั่วทั้งหมด แต่ถ้าเปลี่ยนเพดานกับเปลี่ยนพื้นตาตามิน่าจะได้ ทีนี้ห้องนี้คือ พื้นยวบพื้นยุบหมดเลย แปลว่าข้างล่างพื้นเนี่ยไม่ดีละ ข้างล่างพื้นนี่น่าจะต้องพังแล้วก็ต้องทำใหม่ตั้งแต่ตรงพื้นเลยค่ะ อืมเนี่ย แต่เพดานฝั่งนี้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงเวรันดาอะมีนิดนึงน่าจะซึมมาจากตรงนู้น ก็คือโอเคทำพื้นตรงนี้ใหม่ ก็ราคาล้านเยนนะ ล้านเยนก็ต้องซ่อมอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าซ่อมเท่าไหร่เท่านั้นเอง ตรงนี้ล่ะ พื้นตรงนี้โอเคแล้วอาจจะทำใหม่หน่อยอะเดี๋ยวลองเหยียบๆอืม นี่แสดงว่าเขามีทำแก๊สไว้แล้ว แก๊สดีอยู่ ตรงนี้คือแค่ขัดทำความสะอาด หรือว่าปิดอะไรทับ แล้วก็ ตรงฝานี่ก็แค่ปิดเปลี่ยนเป็นสีขาวเฉยๆอะอันนี้คือไม่ง่ายไม่ใช่งานยาก อันนี้ก็เปลี่ยนอันใหม่ พูดง่ายๆคือครัวไม่ต้องไปซื้อใหม่อะ แต่มันจะมีเนี่ยตรงพื้นผุ ก็คงจะเป็นสไตล์แบบบ้านหลังที่แล้วอะ ก็มีความพื้นผุเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยพื้นผุ อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่าโอ้ดีนะ มีที่ซักผ้าแล้วก็มี อันนี้ก็คือต้องเอาใหม่อยู่ละทำใหม่ ในส่วนที่เป็น เอ่อ ตัวก๊อกอะโอเคแล้ว ตัวนี้คือทำความสะอาดได้ค่ะ แต่ปัญหาคือก็คืออยู่ที่พื้นตรงนี้เหมือนกัน น่าจะต้องรื้อใหม่หมดเลย ทำแบบเขาเรียกว่าทำฐานตรงพื้นฝั่งนี้ใหม่หมดค่ะ อันนี้ก็คงจะเป็นที่วางตู้เย็นนะ เป็นรอย ห้องน้ำ อืม ห้องน้ำทำความสะอาด แล้วก็อันนี้ทำความสะอาดน่าจะได้ น่าจะใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้ทำเอาซื้อเพิ่ม ซื้อตัวที่เป็นแบบเอ่อกดน้ำอัตโนมัติเพิ่มมา สรุปคือน่าจะหนักที่พื้นและเพดานค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยวบเหมือนกัน พื้นแสดงว่าต้องทำใหม่หมด แต่คือตัวบรรยากาศบ้านตัว location บ้านคือชอบหมดอ่ะ ได้ได้หมดเลย เหลือแค่ว่าเนี่ยซ่อมเท่าไหร่ คือจริงๆถามช่างเราแล้วนะคะว่า เออเพดานอะซ่อมประมาณเท่าไหร่ ถ้ามันต้องทำหมด เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านไม้ มันเป็นบ้านคอนกรีตทำให้การซ่อมอะมันจะต่างกันเนี่ย มันคือตรงตรงเวรันดาหมดเลย ตรงระเบียงหมดเลยอะ คือต้องทำระเบียงใหม่ บันไดไม่แย่นะ บันไดโอเคเลย อืม สว่างด้วยดี เนี่ยคือโอ้โหในส่วนของ เวรันดาใหญ่มากอะ ก็คือน้ำมันจะเนี่ยรั่วไปจากตรงนี้แหละ แสดงว่าตรงนี้ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใหม่ เหมือนกับว่าต้องเคลือบเคลือบไม่ให้มันลงไปค่ะ เหมือนเหมือนกันทำพวกอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ต้องมาทำตรงดาดฟ้าหรือว่าทำตรงนี้ใหม่กัน เพราะน้ำก็น่าจะรั่วจากแถวนี้แหละ เนี่ยเผลอๆจะรั่วลงไปจากตรงนี้หรือเปล่า ดูบรรยากาศโอเคเลย ก็ชอบอะชอบพูดง่ายๆ แล้วเนี่ยตรงนั้นอะอพาร์ตเมนต์แล้วก็บ้านใหม่ๆสวยๆ เห็นไหมมันแบบทำเลมันดีเนี่ย ที่จอดรถก็มีด้วย อืม จริงๆรถเล็กอะเข้ามาไม่ยากหรอก รถเราจริงๆก็น่าจะได้ถ้าคนจอดเก่งๆ คือมีพวกจอดรถไม่เก่ง ชอบมากกว่าบ้านที่ไปดูหลังตรงแถวบ้านเราอะอันนี้ดีกว่า ข้างบนมีสองห้อง พื้นไม่ได้แย่นะทำทำความสะอาดได้เลยค่ะ แค่เปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนไฟเลยเฉยๆ ข้างบนเนี่ยสบายไม่ยากเลยง่าย สวยด้วย ประตูคือสมัยใหม่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านสามสิบปี มันก็จะแบบเป็นรุ่นแบบอย่างนี้แหละ อืม อาจจะมีฝืดๆหน่อย โอ้โห closet แบบใหญ่ อืม ใช้ได้ อ๋อ พื้นตรงนี้ทำใหม่ อ่า แล้วก็มาตรงนี้นะคะ แอร์ก็เอาออกทิ้งไป อ๋อ ไม่แย่ไม่แย่ พื้นโอเคแล้ว อ๋อ สรุปว่ามีแค่ตรง เพดานตรงข้างล่างอะที่แย่อะที่มันตรงกับตรงเนี้ย อ่า โอเค ช่างบอกว่าถ่ายรูปแถวนี้ส่งไปให้ช่างดูก่อน เดี๋ยวส่งให้เขาดูก่อน ก็ดูทรงแล้วน่าจะมีปลวกกินนะคะ ตรงเนี้ย หรือเปล่า เพราะว่าเขามีเขียนว่า เออ มี เออ มีน้ำรั่ว มีเพดานรั่วเนี่ย แล้วก็มี มี เขาเรียกว่าอะไรอะความเสียหายจากแมลง ก็แปลว่าน่าจะเป็นตัวปลวก ซึ่งจริงๆอะปลวกไม่น่ากลัวนะ เพราะว่า บ้านญี่ปุ่นอะเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบ้านไม้แล้วทีเนี้ย มันต้องมีปลวกอยู่แล้วประมาณหนึ่งในห้าหลังอะจะมีปลวกอยู่ แต่มันสามารถแก้ไขได้ค่ะ มัน มันฆ่าปลวกได้ กำลังปรึกษากับช่างของเราว่าถ้าเราทำบ้านนี้เราทำได้ไหม แต่ช่างเราเขาซ่อมได้อยู่แล้วอะ ขนาดบ้านหลังเมื่อกี้ หลังก่อนหน้านี้ของเรามันก็แย่นะ แย่กว่าสภาพก่อนบ้านนี้ด้วยหรือเปล่า ก็ยังแบบสวยนะ ว่าจะไปดูยังไม่ได้ไปดูเลย เนี่ย ตรงเนี้ย อืม เนี่ยสไตล์เดียวกันว่าแบบเออมันอาจจะทั้งโดนน้ำทั้งปลวกทั้งอะไรด้วย แต่อย่างที่บอกมันแก้ไขได้อะ เมื่อกี้ก็โทรคุยกับช่างนะคะ วิดีโอคอลกับช่างเรียบร้อย ดูเป็นจุดๆเลยว่าเอออะไรยังไงแก้ได้ไหมขนาดไหน เนี่ยคือข้อดีของเราเพราะเรามีช่างประจำอะ คือถ้าคนไม่มีใช่ไหมก็จะแบบเฮ้ยทำไงอะมันน่ากลัวมากเลยมันแบบเละขนาดนี้ทำยังไง แต่พอดีเรามีช่างไงเราก็ถามช่างได้ทันทีว่าเนี่ยพื้นเป็นไงทำไงอะช่างก็บอกว่ารื้อใหม่หมดแล้วก็ทำโครงสร้างข้างล่างใหม่เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นคอนกรีตอยู่แล้วอะมันจะมีส่วนที่เป็นไม้แค่ข้างในเนี่ย ก็ก็ไม่ได้ยากแค่เสียเงินเฉยๆอ่า ก็เลยว่าเอาซื้อแล้วกันเดี๋ยวไปถามเขาก่อนลดได้ไหม <laughs> ดูแล้วมันแบบว่ามันมันซ่อมไม่ยากอะค่ะ เนี่ยอย่างคนเห็นครัวอาจจะแบบเฮ้ยดำมากเลยอะไม่ไหวเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่อันนี้ไม่ยากนะทำความสะอาดได้มันก็จะสวยเอง อืมสรุปว่าเดี๋ยวโทรไปถามเขาก่อน เจ็ดแสนเยนได้ไหมคือเรื่องของเรื่องคือบ้านหลังเนี้ยค่ะมันมีค่าโชไกคือค่านายหน้าสามแสนสามหมื่นเยน แต่เราต้องการให้บ้านหลังเนี้ยรวมทั้งหมดแล้วอะที่เราต้องจ่ายอะล้านเยนไงคะ โอเคโทรหาเขาดีกว่า โอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปเขียนใบเสนอราคา คือถ้าเราไม่รีบซื้อ รู้เลยว่าคนอื่นมาซื้อแน่ๆแล้วถ้าเกิดเราช้าน่ะ จะกลายเป็นต้องมาแข่งขันราคากันว่าใครให้ราคาสูงสุดค่ะ นี่ดูค่ะข้างหลังบ้านคืออพาร์ตเมนต์ค่ะ อันนี้เดินออกจากบ้านมาปุ๊บ เลี้ยวขวาปุ๊บโอ้โหเจอ ร้าน drugstore ทันที เดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อนนะไปซื้อน้ำซื้ออะไรก่อน เนี่ยมันเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าสะดวกสบายมากเลยในสถานที่อะแล้วเนี่ยมองไปข้างหน้าคือถนนใหญ่อะถนนที่แบบว่ามีร้านค้ามีต่างๆมากมาย นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยมีเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะเพราะที่มันดี อ๋อพูดง่ายคือเนี่ยอยู่หลังบ้านอยู่อยู่หลังอพาร์ตเมนต์หลังเนี้ยค่ะ เนี่ยออกมาตรงนั้นเป็นปาจิงโกะไปฝั่งขวามืออะที่เห็นใหญ่ๆตรงนู้นเป็นเป็นโรงโรงพยาบาลนะ และเป็นร้านขายยาที่มีขายผักขายเนื้อขายไข่นะคะ สบายมากเลยไม่ต้องไปซูเปอร์เลย ซื้อของใกล้บ้านสุดๆอุ๊ยเนี่ย ขายทุกอย่างค่ะง่ายมากเลย เดินแป๊บเดียวถึงอ่ะ และเป็นร้านเดียวกับร้านขายยาราคาถูกบ้านเรานะเพราะว่าเนี่ยของถูกเหมือนกัน อุ๊ยไข่ก็ถูกมากเลย เนี่ยว่าจะมาซื้อน้ำขวดเดียวนะ ถูกเวอร์เกิน
You always used to love the rain, but L A changed you. No rain, no flowers. Nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold
มาแวะเซเว่นค่ะ จ่ายบิลซื้อของกินก่อน
without me,
นะ
even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm at night, no.
I bet you're cold.
โคล่าเหรอ
あ、誰の？
มีคนซื้อโคล่ามาด้วยเหรอป้าป่ามั้งป้าป่าสั่งโคล่ามาเหรอ
いや、そう。
อยู่ในลังเหรอ
なんかでかい箱がある。
เออของป้าป่าป้าป่า
えやん、これやってね。
เออกินได้กินได้เข้ามาหน่อยมาหมาไม่ทันเห็น กลับมาส่งใบเสนอราคาเรียบร้อยค่ะ ใส่ไปเจ็ดแสนเยนนะคะ ประมาณว่าให้บวกกับค่านายหน้าอีกสามแสนเยนให้เป็นล้านเยนพอดี คือจริงๆอ่ะอยากจะใส่ห้าแสนเยนด้วย แต่ก็คิดว่าคนขายอ่ะเขาก็ต้องเสียค่านายหน้าเหมือนกันสามแสนเยนค่ะ เท่ากับว่าเขาจะได้เงินจากการขายบ้านเนี้ย ถ้าเขาขายเราห้าแสนเยนจะได้แค่สองแสนเยนค่ะ ก็เลยแบบเออให้เขาเจ็ดแสนเยนก็ได้ เผื่อเขาจะได้เงินมากขึ้นหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้ก็โทรคุยกับนายหน้าเรียบร้อยเขาบอกว่าคนถามมาเยอะมาก แต่พอดีเราอะเป็นคนแรกที่ถามไป แล้วก็เป็นคนแรกที่ไปดู ก็หวังว่าคนขายอะค่ะ ถ้าเขาแบบ ถ้าคนขายบอกว่าขายให้เราเลยคือจบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าให้คนอื่นลองเสนอราคามาปุ๊บคือจบเลยนะคะ จะกลายเป็นการประมูลแข่งราคาขึ้นมาทันทีเลย หวังว่าคนขายเขาจะไม่คิดอย่างนั้น บางคนเขาแบบว่าขอให้ทุกคนเสนอราคามาก่อนหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับคนขายค่ะ ถ้าเขาแนวบอกว่าเอออยากรีบปล่อยก็ปล่อยไปเลยเจ็ดแสนเยนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เราก็จะได้ แต่ถ้าเขาเกิดคิดว่าเฮ้ยคนแบบสนใจเยอะรอหน่อย รอให้แข่งราคากันอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้วก็ ถ้ามันแพงกว่านี้เราไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าเราคำนวณค่าซ่อมอะไรแล้วมันต้องอยู่ประมาณนี้ถึงจะซื้อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือภาษีบ้านและที่ดินของที่เนี่ย ตัวบ้านอะมันแพง เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ มันเป็นคอนกรีต พวกตึกคอนกรีตอะค่ะ ภาษีบ้านจะแพง เพราะมูลค่ามันสูง แต่ที่ดินอะที่ดินอะมันมันต่ำเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นที่ดินแบบ อยู่ในอยู่ในที่ดีก็จริง แต่ด้วยรูปแบบที่ดินมันเข้าไปในตรงนั้นนะคะเหมือนเป็นแบบ จะเรียกว่าซอยตันก็ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวที่ดินน่ะถูก แต่รวมๆแล้วคือโอเคทำเลดีไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นคิดว่าคนขายอ่ะเขาน่าจะอยากขายเพราะว่าตัวภาษีบ้านและที่ดินอ่ะมันแพงด้วยแหละ มันแพงกว่าบ้านอื่น บ้านอื่นที่เราซื้อมาประมาณ สามหมื่น เยนนะคะ แต่หลังเนี้ยมันจะ หกหมื่น เยน คือแพงไปที่ตัวอาคารเลยค่ะ ตัวอาคารทำให้แพงเท่านั้นเลย คือปกติบ้านไม้ค่ะจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะ อันนี้คือไม่ใช่การใช้งานจริงนะ แต่ว่าคือที่ธนาคารคิด คิดมูลค่า หรือที่ทางที่เขาคำนวณนะคะว่ามูลค่าบ้านจะเท่าไหร่ คือถ้ามันเกิน ยี่สิบสอง ปีเนี่ย บ้านไม้ก็คือแบบแทบไม่มีราคาไงคะ และทีเนี้ยแต่คอนกรีตอะ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตัวมากกว่ากันเป็นเท่าตัวเลยนะคะ แสดงว่าเอ่อค่าเสื่อมของบ้านที่เป็นคอนกรีตอะมันจะเสื่อมน้อยมาก แล้วก็ทำให้ภาษีแพงค่ะ ก็สรุปว่ารอดูผลกันค่ะว่าเขาจะขายให้เราไหม เจ็ดแสนเยน ถ้าขายก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็คือผ่าน ไม่เป็นไรเกินนี้ไม่เอาแล้วค่ะ อย่าได้มีคนอื่นมาต่อสู้กับเราอีกเลยในด้านราคา <laughs> อุตส่าห์รีบไปคนแรกเลย เขาลงขายวันนี้ปุ๊บ เราถามปั๊บไปปั๊บเลยอ่ะ อันนี้คือมันต้องใช้ความเร็วอะค่ะ ใช่ไหม ใช่เหรอ สงสัยป้าป่านั่นแหละ เพราะมันหมาไม่สั่งมาอยู่แล้ว ไหวไหม โคล่าเหรอสรุป อ๋อป้าป่าแหละ ถ้างั้น เอามาวางไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ไปบ้านเพื่อนก็ไปป่ะ ไปกี่โมงอะไปเลยเหรอ เคเคเค นี่นั่นหนูจะไปไหนเนี่ย ทำไมใส่กระเป๋า ฮะ อะไรเนี่ย จะไปเที่ยวเหรอ เอ๊ะ ไปบ้านเพื่อนหรือไปอะไรเนี่ย เหรอ งั้นมาหมาไปส่งนี่ครูก่อนนะ โอเค ดูดีๆนะ ดูรถด้วย บายบาย ไปส่งนี่ครูที่บ้านเพื่อนก่อนค่ะ
It never rains in California. The sun is always shining bright.
มาแวะอีออนนะคะ มาเรื่องเงิน เอ ที เอ็ม แป๊บหนึ่งอ่ะ เคลียร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เสร็จแล้วก็จะแวะร้านขายอาหารหมานะ ซื้อขนมให้น้องหมาหน่อย ซื้อแชมพูหมาด้วยค่ะ เพราะว่าหมดเร็วมาก ต้องซื้อแบบเนี้ย ล้างอาบได้ทุกวัน ตุ๊กตาขาดเร็วมาก มีอันไหนที่แบบคงทนบ้างเนี่ย หมาใหญ่นี่คือจะใช้จ่ายสูงกว่าหมาเล็กแบบสามเท่าแล้วเนี่ย คิดง่ายๆ เนี่ย ของเล่นหมาเล็ก หมากลาง หมาใหญ่ <laughs> แพงสุด ขนมก็เหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากัน หมาเล็ก ยี่สิบเอ็ด แท่ง หมาใหญ่ สิบสาม แท่งค่ะ หมาหมากินสลัด พวกหนูกินไม่เป็นนี่มันคือผักลูก ไม่ต้องมาสนใจ เห็นของกินหน่อยไม่ได้แล้วเนาะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แต่ละคนคือเกินไปนะ อะ ฟิโอคาน่าหนูไม่เคยมาสนใจอาหาร หนูไม่ต้องมาสนใจค่ะ <laughs> น้องนกเขากลับมาเยี่ยมบ้านเราแน่ๆเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนั้นสามตัว ใช่น้องที่อยู่บ้านเราหรือเปล่านะ มานั่งคุยกันตรงเนี้ย เนี่ย อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย มาดูน้องนกเร็ว แล้วน้องแมวก็มาพากันดูนกนะคะ ชมนกชมไม้กันใหญ่ นี่ก็นั่งมองนกกันอยู่ วันนี้ไม่รู้เขาซ้อมอะไรกัน เห็นเครื่องบินเป็นสิบสิบรอบแล้วอ่ะ
You're so damn cold.
No rain, no flowers. Nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed.
โอ้โหเรียงอย่างสวยเลยอะ โอ้เขาอุตส่าห์ตัดให้อย่างสวยเลย สงสัยเราจะได้แล้วนะเนี่ย เพราะว่าเนี่ยลองกดเข้าไปดูอะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ ไม่ขึ้นแล้ว คนนายหน้าเขาลบไปแล้ว แปลว่าเขาน่าจะขายให้เราแล้ว เพื่อไม่ให้คนอื่นถามเขาไปอีก เพราะคนถามเยอะเกิน ก็เท่ากับว่า อืม เราก็น่าจะได้มาแล้วนะบ้านหลังนี้คาดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้มาแล้วในราคา เจ็ดแสน เยน และนี่ให้ดูหลังอื่นนะคะ ในราคาล้านเยน เนี่ยค่ะ อันนี้ราคาล้านเยนเหมือนกันนะคะ สถานที่ก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็เนี่ยมีแค่เนี้ย อันนี้ราคา หนึ่งล้านสองแสน เยนนะ แต่ดูหน้าตา คือถูกๆอ่ะ มันมี อันนี้ไม่ใช่โฆษณา คือถูกๆมันมีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ หน้าตามันไม่ได้ สถานที่มันไม่ได้ค่ะ จะหาถูกอ่ะ ถูกยังไงก็มีเยอะแยะ แต่มันไม่ได้เลย หรืออันเนี้ย หนึ่งล้านสองแสน เยน แล้วดู โอ้โห อยู่ซะสูงใช่ สถานที่ก็ไม่ได้แล้ว เนี่ย ถึงบอกว่ามันถูกอะมี แต่ถูกและดีอะหายาก อย่างนี้ก็ หนึ่งล้านสองแสน เยนเหมือนกันค่ะ แต่แบบมันก็ไม่ใช่อะ คือถึงบอกว่า โอ้ย เราก็ต้องแบบ พอเจอที่มันดีๆปุ๊บ มันต้องรีบซื้อเลยค่ะ ของพวกนี้มันรอไม่ได้ เพราะว่ามันก็มีคนจ้องจะซื้อเหมือนเราอะค่ะ อย่างอันนี้ค่ะ ราคา เจ็ดแสน เยน เท่าที่เราซื้อได้มานะคะ แล้วดูบ้าน มันไม่ได้เลยอะ บ้านมันไม่ได้เลยเนี่ย เห็นปะ ถึงบอกว่า อืม ถูกอะมีเยอะค่ะ หาเท่าไหร่ก็ได้ แต่มันไม่ใช่อะ มันไม่ได้ นะหนูทำอะไรกับนิ้ว หนูจะเล่นกาวลาเทคไม่ได้นะ เหมือนตั้งแต่ตอนเด็กเลย ชอบเล่นกาวลาเทค
ภาษานี้เป็นวันนี้โนริดาว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะจ้านะ
No rain, no flowers. Nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold. You're so damn cold. I bet you're cold. You're so damn.